กัญญารัตน์เพชรดำรหัสนักศึกษา หกห้าสามสอง ซี หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโปรเจกต์ Dream Capsule Hotel ห้องพักเปลี่ยนอารมณ์ได้ใน สิบ วินาที แนวคิดหลักของบริการ Concept of Service Innovation ในยุคที่ประสบการณ์ของลูกค้าเป็นหัวใจของการแข่งขันทางธุรกิจ Dream Capsule ได้ถูกออกแบบขึ้นเพื่อสร้างการบริการที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงจากโรงแรมรูปแบบเดิม ด้วยแนวคิด หนึ่ง ห้องหลายโลก ที่ให้ผู้เข้าพักสามารถเปลี่ยนธีมห้องพักได้ทันทีภายใน สิบ วินาทีตามอารมณ์หรือความต้องการ ผ่านเทคโนโลยี เอ ไอ เอ อาร์ Projection Holographic Display อี โอ ที และ Smart Ambient System แนวคิดนี้ออกแบบมาเพื่อให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภคยุคดิจิทัลที่ต้องการความเฉพาะตัว หลากหลาย และแชร์ได้ในทุกมิติของการพักผ่อน จุดประสงค์ของบริการยกระดับประสบการณ์การพักในโรงแรมให้เหมือนอยู่ในโลกใบใหม่ ทุกครั้งที่เข้าพัก เพิ่มคุณค่าให้ห้องพักหนึ่งห้องสามารถตอบโจทย์ลูกค้าหลากหลายกลุ่ม สร้างความแตกต่างจากคู่แข่งโดยใช้เทคโนโลยี เอ ไอ และ เอ อาร์ เป็นแกนหลัก สร้างกระแสทางการตลาดผ่านลูกค้าที่ชอบถ่ายภาพ แชร์บนโซเชียล กลุ่มเป้าหมายของบริการ กลุ่มคนรุ่นใหม่ Gen แซด วาย ที่ให้คุณค่ากับประสบการณ์มากกว่าวัตถุ อินฟลูเอนเซอร์ ทับ นักท่องเที่ยวสายคอนเทนต์ วล็อกเกอร์ คู่รักที่ต้องการห้องพักมีธีมพิเศษ กลุ่มลูกค้าธุรกิจที่ต้องการห้องทำงาน พักแบบเปลี่ยนอารมณ์ได้ รายละเอียดการใช้งานและระบบเทคโนโลยีรูปแบบการใช้งาน หนึ่ง เช็คอินเข้าสู่ห้อง Dream Capsule สอง ลูกค้าโหลดแอปพลิเคชันของโรงแรม หรือสั่งงานผ่าน Smart Display ในห้อง สาม เลือกธีมห้องที่ต้องการ หรือให้ระบบ เอ ไอ แนะนำจากอารมณ์ กิจกรรม เช่น ทำงาน พักผ่อน นัดเดท สี่ ภายใน สิบ วินาที ห้องจะเปลี่ยนแสงสีเสียงกลิ่นและบรรยากาศให้เข้ากับธีมที่เลือก รายละเอียดการใช้งานและระบบเทคโนโลยีเทคโนโลยีหลักที่ใช้ เอ ไอ Mood Scanner วิเคราะห์อารมณ์ของผู้เข้าพักผ่านกล้องเสียงข้อมูลพฤติกรรม เอ อาร์ Projector Wall ระบบฉายภาพรอบห้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศาจำลองโลกเสมือนเช่นป่า อวกาศ เมืองญี่ปุ่น Holographic Decor ของตกแต่งเสมือนจริง เช่น ต้นไม้ โคมไฟ กำแพงน้ำตก Smart Ambient Control ควบคุมกลิ่นแสงสีเสียงให้เข้ากับธีมที่เลือก อี โอ ที Integration ทำให้ทุกระบบเชื่อมต่ออัตโนมัติ ลดความจำเป็นในการสั่งงานด้วยมือ ตัวอย่างธีมห้อง Galactic Space ฉายภาพกาแล็กซี่รอบห้องพร้อมกลิ่นเย็นเสียงคลื่นวิทยุจากอวกาศ Amazon Forest ป่าฝนเขียวสดกลิ่นไอดินเสียงน้ำตกนกป่าและสายหมอกเคียวโตะเซนห้องญี่ปุ่นสไตล์เซนเสียงพิณกลิ่นไม้หอมและต้นบอนโซ Hologram Ocean Calm ห้องใต้ทะเลพร้อมเสียงปลาโลมาวิดีโอว่ายน้ำรอบห้อง Van Gogh Studio ห้องศิลปินโบราณแสงสีแบบภาพวาดเสียงขีดเขียนเบาๆสร้างแรงบันดาลใจ ความแตกต่างจากบริการโรงแรมทั่วไปด้านเปรียบเทียบ โรงแรมทั่วไป Dream Capsule ธีมห้องตายตัวเปลี่ยนได้ทันทีบรรยากาศของจริงเท่านั้น เสมือนจริงระดับสูงประสบการณ์ผู้ใช้จำกัดออกแบบเองได้ทุกครั้งความตื่นเต้น ต่ำสูงและไม่ซ้ำความคุ้มค่าราคาต่อห้องต่อคืนราคาต่อประสบการณ์หลายแบบ ผลลัพธ์ที่คาดหวังผลดีต่อลูกค้าได้พักผ่อนในบรรยากาศที่เลือกเอง ลดความจำเจพักซ้ำได้หลายรอบโดยไม่เบื่อสร้างภาพลักษณ์เนื้อหาโซเชียลได้ง่าย ผลดีต่อโรงแรมเพิ่มรายได้จากห้องพักโดยไม่ต้องลงทุนสร้างหลายห้องจริงเป็นจุดขายที่แตกต่างจากโรงแรมทั่วไปมีโอกาสได้รับความนิยมในกลุ่มผู้ใช้งานโซเชียลและสื่อมวลชน ข้อจำกัดและข้อเสนอแนะต้องใช้งบลงทุนสูงในการติดตั้งระบบ เอ อาร์ และ เอ ไอ ต้องมีฝ่ายเทคนิคคอยดูแลระบบตลอดเวลาควรมีระบบสำรองในกรณีไฟดับหรืออุปกรณ์ขัดข้องควรเริ่มให้บริการในห้อง วี ไอ พี ก่อนและขยายสู่ห้องทั่วไปในภายหลัง ขอขอบคุณที่เข้ามาดูจนจบหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้าชม ขอบคุณค่ะ